สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอัดทอโต้ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะฮะที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับผมอัดทอโต้นะครับ อยู่กับรถนะฮะ Toyota Commuter 3.0 นะครับ คันนี้เป็นรถตู้ปี 2017 นะครับ ภายในเป็นเบาะ 3 แถวนะครับ 10 ที่นั่งนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถหน่วยงานปลดระวางมานะครับคันนี้เข้ามานะครับ ไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ไม่มีเก็บสีนะครับ ไม่มีเก็บรายละเอียดตัวถังเลยนะครับ ล้างขัดสีตั้งขายได้เลยนะครับ ตัวรถนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ภายในนะครับปุให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งม่านให้เรียบร้อย พื้นปูให้ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคร่าวๆนะเดี๋ยวพารับชมกันนะครับคันนี้ใหม่ นะครับ190,000 โล ได้เป็นรถปี 2017 เครื่อง 3.0 รถมือเดียวป้ายแดง ป้ายฟ้าแท้ ประวัติศูนย์นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถปี 2017 ราคา 700,000นะครับ 99,000 บาทนะฮะนี่เลยนะเป็นเกียร์ออโต้ปี 2017 นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 799,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ คันนี้ก็จะผ่อนที่ประมาณ14,000 บาทนะฮะนี่เลย นะครับยางได้เป็นยางปี 2022 กับยางปี 2023 นะครับ ได้เป็นยางของโยโกฮาม่านะครับคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ดูได้เลยนะไฟหน้านะครับ ได้เป็นไฟหน้าแท้เดิม ไฟหน้าใสกิ๊บเลยนะฮะกระจังหน้าโครเมียมเงาเงาสวยๆเลยนะครับ ดูได้เลย ไฟหน้าซ้ายขวานะครับ ได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมใสๆกิ๊บๆเลยนะครับไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้นะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวาให้เรียบร้อย นะครับ ดูได้เลย นะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับ ฝากระโปรงต่างๆ เหลี่ยมสันคมชัดสวยงาม นะครับคันนี้มีเปลี่ยนกระจกหน้ามานะครับรถมีเปลี่ยนกระจกหน้ามานะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้ภายในนะครับ ได้เป็นภายในเบาะหนัง นะครับ นี่เลย ได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เบาะหนังสวยๆตึงๆเลยนะครับ เบาะหนังคู่หน้านะครับ เบาะนะครับห้องฉุกเฉินนะครับ ก็มีมาให้คันนี้เกียร์ออโต้ นะครับ หน้ากงหน้าเกียร์สภาพสวยเลี่ยมเลย นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะมี คอนโซลนะครับเป็นคอนโซลเดิมสภาพสวยๆกริบๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่หมองนะครับ สภาพสวยๆกริบๆนะ พร้อมกับแอร์แบ็กนะครับ1จุดนะครับ บริเวณฝั่งด้านซ้ายนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะมีที่พวงมาลัยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ตามซอกตามหลืบนะฮะหัวนงหัวน็อตแก้มต่างๆนะครับ แก้มเดิมๆสวยๆเลยนะสีทั้ง2ชิ้นนะครับเสมอกันเลยนะครับ รายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ประตูนะครับได้เป็นประตูแท้เดิมนะครับ มีโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่นะนี่เลยนะประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ได้เป็นแท้เดิมนะบริเวณ นะครับซอกด้านในนะครับ ตัวโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมๆนะครับรถไม่ผ่านการจมน้ำมาอย่างแน่นอน นี่เลยนะสภาพภายใน นะครับปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับรถสวยกริบเลยนะครับรถได้เป็นรถมือเดียวนะครับรถหน่วยงานปลดระวางป้ายฟ้าแท้นะครับคันนี้ก็จะมีเก๊กลางให้นะครับภายนอกโดยสารคันนี้ก็ จะปลูกให้เรียบร้อยนะครับม่านเมินติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับภายในเป็นเบาะหุ่นยนต์3แถวนะครับเบาะหุ่นยนต์ตัวใหญ่3แถวนะเท้าคงเท้าแขนเรียบร้อยใส่วงใส่เบลต์ต่างๆอยู่ครบๆเลยเบาะตัวใหญ่ๆนะครับพื้นปูให้ใหม่แล้วเป็นลายไม้หินอ่อนนะครับบันไดทางขึ้นนะฮะสภาพสวยๆกริบๆเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนครับสีต่างๆก็ ไม่มีรอยซีดรอยหมองรอยเหลืองเลยนะนี่เลย ด้านหลังได้เป็น4ที่นั่งนะครับแถวกลางได้เป็น3ที่นั่ง นะครับแถวแรกก็ได้เป็น3ที่นั่งคันนี้ภายในห้องโดยสารเนี่ย10ที่นั่งหลังคาได้เป็นหลังคาเดิมนะครับแอร์เดิมหลังคาเดิมไฟเดิมนะครับสภาพก็ถือว่านะครับสะอาดสะอ้านพอสมควรในส่วนของตัวหลังคาเองนะฮะนี่เลย นะครับนี่คือสภาพภายในนะครับใครหาอยู่นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ 0825104405 นะครับรายละเอียดนะรายละเอียดนะครับคันนี้คลิปเต็มๆผมลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับดูได้เลยว่านะครับรายละเอียดตัวรถตามซอกตามมุมตามหัวน็อตต่างๆเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับรถสวยถูกใจแค่ไหนนะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับอันนั้นคือคลิปฉบับเต็มวันนี้ก็จะให้ดูสำหรับรถที่มีการปรับสภาพโครงเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือตัวถังด้านหลังนะครับฝาตรงฝาท้ายต่างๆนะครับตัวถังฝั่งด้านซ้ายนะฮะยางก็ได้เป็นยางปีใหม่นะครับแต่ว่ายางก็จะสลับกันนะยางก็จะสลับกันนะครับเป็นทั้งตัวปี 2023 กับปี 2022 นะนี่คือสภาพภายในด้านท้ายนะครับเบาะ4แถวเบาะ3แถวนะแถวหลังเป็น4ที่นั่งนะครับนี่เลยพื้นต่างๆสภาพสะอาดสะอ้านเลยนะครับถังดับเพลิงมีให้นะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับที่สำคัญได้เป็นแท้เดิมทั้งซ้ายและขวารวมถึงในส่วนตัวไฟหน้าด้วยนะครับนี่เลยตัวโครงสร้างนะครับตะเข็บด้านท้ายต่างๆเดิมๆสวยๆเม็ดอาร์ตอยู่ทุกจุดนะฮะไม่มีหาย เห็นไหมฮะเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับคมชัดสวยงามนะครับไม่มีหายนะครับบริเวณตะเข็บนะครับฝั่งซ้ายขวาชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับรวมถึงในส่วนตัวไฟท้ายนะครับได้เป็นแท้เดิมนะครับทั้งซ้ายและขวารวมถึงไฟหน้าด้วยนะครับบริเวณปีกต่างๆนะครับคมๆสวยๆเลย นะครับนี่เลยตามลงตามร่องน้ำต่างๆนะครับเม็ดอาร์ตไม่มีหายเลย นะการันตีนะครับตัวรถนะตัวถัง ไม่มีเรื่องชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นตัวถังฝั่งด้านขวานะครับของ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 คันนี้นะตัวเหลี่ยมตัวสันที่คมชัดสวยงามมากๆนะครับดู นะครับเส้นบริเวณด้านบนนะครับตะเข็บรอยเชื่อมตะเข็บรอยต่อต่างๆนะครับสวยๆเนียนๆเลยนะครับกระจกนะครับกระจกข้างเนี่ยนะได้แท้เดิมทั้งคันและซ้ายและขวาเลยนะครับมีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่ นะกระจกข้างนะครับมีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่ นะครับ นี่เลย นะครับ ติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะฟิล์มไม่ต้องติดใหม่แล้วนะเพราะว่า สภาพฟิล์มต่างๆนะครับยังคงสวยๆอยู่เลย นะครับ นี่ก็เป็นตะคงตะเข็บต่างๆนะฮะตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ นี่เลย นะครับตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ แล้วก็บริเวณ นะครับ ช่องไฟ นะครับ ช่องไฟเสมอเสมอกันเลยนะครับ ช่องไฟนะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสัน นะครับ ช่องไฟต่างๆนะครับ ขอบประตูไม่มีตก นะครับ นี่เลยซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆนะครับนี่ก็คือตัวถังนะครับ บริเวณฝั่งนะครับ ด้านขวา ดูได้เลยนะครับ เส้นต่างๆนะครับ ตะคงตะเข็บต่างๆ เป็นเส้นเป็นแนวเลย นะครับ ตัวทรงตัวถัง นะครับ ยางได้เป็นยางปีใหม่นะครับ ยางได้เป็นยางปีใหม่ล้อเป็นล้อกระทะขนาด 15 นิ้วก็คือล้อเดิมๆเสร็จจากสเปคป้ายแดงก็คือจะเป็นล้อแบบนี้ นะกระจกข้างเดิมนะครับ นี่เลย แล้วก็ภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบสี่ก้านแบบนี้ นะครับคอนโซลสวยนะครับ ตามทรงตามซอกนะหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับ ซอกเดิมๆรายละเอียดเดิมๆนะครับในส่วนตัวประตูแผงประตูต่างๆนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่หมองไม่เหลืองไม่ซีดนะไม่มีรอยกรอบหรือแตกนะครับ ประตูได้เป็นประตูแท้เดิมจะมี โลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่นี่เลย นะครับ ในส่วนของตัวประตู นะครับ บริเวณด้านล่างสภาพแห้งๆกิ๊บๆเลยนะครับรถไม่มีจมน้ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของตัว นะครับ บริเวณ นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะดูเรือนไมล์ก่อนคันนี้นะครับ190,000นะครับ1,395 โลนะฮะนี่ก็คือบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ วิทยุมีติดตั้งมาให้ สภาพพวงมาลัยสวยนะครับ นี่เลยนะครับกระชับไม่มีหละหลวมนะครับ ในส่วนตัวพวงมาลัยเองก็ได้เป็นแบบสี่ก้านแอร์แบ็กมีมาให้นะครับ ตัวเบาะต่างๆนะครับ สวยๆตึงๆเลย นะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบนะฮะคันนี้นะครับ อยู่ครบๆเลยนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนะฮะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับ อยู่ครบๆนะครับสำหรับตัวรายละเอียดนะครับ เจ้า Toyota Commuter 3.0 นะครับ ปี 2017 นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ราคา 799,000 บาทนะฮะรถ มือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้นะครับรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ 082 510 4405 นะครับเบอร์นี้เบอร์หมัดทออโต้ยินดีรับใช้นะครับ ยินดีคำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าทุกๆท่านเลย นะครับรถตู้มีเยอะเลยนะครับ ปี 2018 เกียร์ออโต้ก็มี นะครับหรือจะเป็นปี 2017 เกียร์แมนนวลเราก็มีนะครับเข้ามารับชมเข้ามาดูรถได้เลยบริษัทเปิดทำการทุกวันนะครับ อยู่ที่ถนนสุวินวงศ์ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินวงศ์นะครับ เข้ามาก็ติดต่อสอบถามนะครับ หาผมได้เลยนะครับยินดีรับใช้นะครับพร้อมจะดูแลลูกค้าทุกๆท่านวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ